สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง P Plus แปดสิบเก้า Thailand ช่องที่มีสาระดีๆ รวมถึงโปรเน็ตและ ไอ ที ต่างๆ มากมาย คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการดูแพ็กเกจ Disney Plus Hotstar โดยการดู สอง เครื่องพร้อมกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar มาไว้ทั้ง สอง เครื่องก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานำเครื่องที่ หนึ่ง นะคะ มาทำการล็อกอิน โดยใช้เบอร์โทรที่เราสมัครแพ็กเกจไว้นะคะนำมาล็อกอินเข้าไปนะคะ ขั้นตอนในการล็อกอินนะคะ อันดับแรกนะคะให้เราเข้าไปที่แอป Disney Plus Hotstar จากนั้นเลือกสมัครสมาชิก จากนั้นเลือกดำเนินการนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปนะคะ เบอร์โทรที่เราสมัครแพ็กเกจไว้นะคะ ต่อมาให้เราใส่รหัส โอ ที พี เข้าไปนะคะ รหัส โอ ที พี จะเป็นรหัสที่ทาง เอ ไอ เอส ส่งมาทางข้อความ เอส เอ็ม เอส นะคะ แค่นี้นะคะก็เป็นอันว่าเราได้ล็อกอินเครื่องที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาล็อกอินเครื่องที่สองนะคะ เครื่องที่สองนะคะเราก็จะต้องโหลดแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar มาแล้วนะคะ จากนั้นเข้าไปที่แอปนะคะ จากนั้นเลือกสมัครสมาชิก จากนั้นเลือกดำเนินการนะคะหรือ Continue จากนั้นนะคะใส่เบอร์โทรที่เราสมัครแพ็กเกจกับเครื่องแรกเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะใส่รหัส โอ ที พี เข้าไปนะคะ โดยเราจะได้รับรหัส โอ ที พี จากข้อความ เอส เอ็ม เอส จากทาง เอ ไอ เอส ที่ส่งมาให้นะคะ แค่นี้นะคะก็เป็นอันว่าเราสามารถดูหนังสองเครื่องพร้อมกันได้แล้วนะคะ โดยทำการล็อกอินเพียงหนึ่งบัญชีหรือหนึ่งเบอร์โทรต่อสองเครื่องอุปกรณ์นะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ